สวัสดีครับพบกันแล้ว ท่องทำมาหาแดก <laughs> วันนี้ก็ มาชมท่าเรือเหมือนอย่างเคยนี่หยุด วันลีลายอ เรียกว่าหยุดถือศีลอดก่อน เรือก็ไม่ได้ออกไปเนี่ย <laughs> ไม่ได้ออกทะเลก่อนหยุด ถือศีลอดนะเว้ย <laughs> อีกสักวันสองวันแล้วเขาก็จะออกบวชและออกดีเลยวันลีลายอ ของอิสลามของเรา เนี่ยก็หยุดไปก่อน <laughs> พอหยุดออกจากเราถือศีลอดแล้วก็ไม่กี่วันแล้วก็ได้ออกทำมาหากินมันอย่างเคยเนี่ยวันชิงชังวันกะตะของเราประเพณี ของบ้านเกาะยาวบ้านเรา อาชีพเรานะอยู่กลางทะเล ก็ เรือ วันกะตะเรือวันชิงชังของเราเนี่ยก็จอดเป็นแถวกันอยู่อย่างเงี้ยพอถึง เวลาทำบุญทำอะไรเราก็ต้องหยุดกันก่อน เพราะว่าประเพณีของเราอิสลามของเรานะ ทำมาหากิน ไปก่อน ไม่กี่วันก็ได้ออกไปข้างนอกออกทะเล <laughs> นี่ก็มาเยี่ยมยามท่าเรือบ้าน ก่อนให้พี่ให้น้องข้างนอกได้ดูได้ชมประวัติของ เรืออวนชิงช่างเรือนกระตานี้ก็เราทำมาไม่ใช่ทำมาวันสองวัน เราทำมาเป็น50-60 ปีแล้วได้อาชีพอย่างเงี้ย ปลานี่เราก็ไม่ได้ค่อยส่งในประเทศไทยเท่าไหร่ กระตะเราชิงชังเราก็ส่งโลกประเทศนอกแถว มาเลเซียอินโดนีเซียสิงคโปร์บรูไนจีนไต้หวันเราไปส่งไปทางนู้น ปลาของเรา เนี่ยเราก็ อาชีพบ้านๆของเราทำรายได้ของเรา อยู่กันไปทำกันไปนะ ชีวิตไม่สิ้นสุดไม่ต้องงอมืองอเท้าถ้าเรามี งานมีการมีเงินก็เราได้อยู่ได้กินได้ทำ เนี่ยเรามา อยู่กันอย่างนี้อาชีพบ้านๆของทะเลของเรา เราทำกันมา ตั้งแต่ครั้งโบราณโบราณมาแล้ว ครั้งแรกเราทำนี่ใช้มือนะมันจะใช้เครื่องไม้เครื่องมืออย่างเงี้ย เราใช้มือชักเอาเองโอ้กว่าจะเสร็จทุกวันนี้ทันสมัยแล้ว <laughs> เราใช้ เครื่องทุ่นแรงเข้ามาใช้ อะไรเข้ามาช่วย ก็สบายกันไป <laughs> ไม่หนักไม่หนา ทำกันไปกินกันไปนะคนเรานะ นี่แหละประเพณีของเราอาชีพของเรา ทะเลก็สวยงาม <laughs> ปลาเราก็ส่งประเทศนอกราคามันดี ในประเทศไทยเราก็ได้กินไม่กี่จังหวัดเนี่ยรถลาแล้วก็จอดทิ้งกันไว้อย่างเงี้ย มาทำอวนมาอะไรกันบางคนเขาก็ออกไปมั่งหยุดไปมั่ง มาหากินนะ อาชีพบ้านๆ ของทะเลบ้านเรา สวยงาม ธรรมชาติดีๆ บรรยากาศดีๆ ทะเลสวยงาม บรรยากาศธรรมชาติของบ้านๆ ของเรา อาชีพของเรานะ เป็นคนไทยไปไหนล่ะ
ไปภูเก็ต
ฮะ จะไปภูเก็ตเด้อ
ครับ
เออ
ไลฟ์สดอีก ไลฟ์สดอีก
<laughs> เรือขึ้นคานเนอะ
ครับผม
เออ อะไรนะ <laughs> เรือขึ้นคาน เรือขึ้นคาน เรือขึ้นคานก็มี เนี่ยก็มาทำอวนเนี่ย รถเขาเวลาอวนขาด อวนเสีย อวนอะไร เราก็มาขึ้นมาซ่อมมาอะไรกันเนี่ย ช่วยกันทำเวลาว่างจากออกทะเล เวลาเดือนรอมฎอนของเรา ทะเลไม่ค่อยได้ออก ก็เรามาเอาอวนขึ้นมาซ่อม เอาอวนขึ้นมาทำกัน ทำนะ เนี่ยเต็มกันอย่างเงี้ย ชีวิตบ้านๆ คนก็ เนี่ยก็ทำอวนกันเต็มไปหมดเลย ก็ทำอวน ทำอวน มาทำอวนกันเต็มไปหมดเลยเนี่ย เนี่ยอาชีพของบ้านกันนะ ทำอวนกัน ทำอวนกัน ทำอวน ซ่อมอวน ทำอะไร
นี่ไม่ อ๋อ แบบนี้ เดี๋ยวมั่วไม่ใช่เลย
ทำอวน ทำอวน ซ่อมอวน เวลาว่างจากงานอวนมันขาด เราอะไรเราขึ้นมาซ่อมมาทำกัน ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย สวัสดีครับ